สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้อยู่กับ Nicharas Trading นะคะ วันนี้นะคะจะมาวิเคราะห์กราฟนะคะ ประจำสัปดาห์หน้านะคะ ในวันที่3ถึงวันที่ 7 นะคะ พฤศจิกายนนะคะ ต้องบอกนะคะว่าในสัปดาห์หน้านี้นะคะ มีข่าวสำคัญหลายอย่างที่ต้องติดตามเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่าว Non Farm เองนะคะ ที่จะกลับมาประกาศอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่ารอบนี้นะคะ มีปัจจัยที่ต้องให้ติดตามหลายอย่างมากเลย ต้องบอกนะคะว่ามุมมองนี้เป็นมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีการอ่านข่าวนะคะ จากต่างเว็บต่างประเทศมาด้วย แล้วก็มุมมองของกองทุนด้วยนะคะ ในส่วนตัวนะคะอ่านจากกราฟแท่งเทียนก่อนเลยแล้วกันนี่คือ time frame H4 นะคะ ทุกคนจะเห็นแท่งเทียนที่ตีกรอบไหมคะว่า BE นะคะ ก็คือเป็นในตัว bearish engulfing นะคะ ส่วนตัวนะคะมองว่าแท่งเทียนในกรอบราคานี้แล้วก็ติดกับในตัวของ moving average 100 ด้วยนะคะ ส่วนตัวมองว่าถ้าน้องนะคะเปิดในสัปดาห์หน้านะคะ มีโอกาสที่จะลงต่อได้นะคะ ลงไปในรับสำคัญนะคะ ที่ตีเส้นไว้ตรงนี้เลยค่ะเห็นไหมคะ นี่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 ค่ะ นี่รับสำคัญเลยคือที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าหลุดเส้นนี้นะจ๊ะลงมาด้านล่างนี้เลยค่ะ และถ้าเกิดสมมุติว่าลงไปหลุดในตัวของ 3880 นะคะ บอกเลยว่าหลุดเป็นขาเซลล์ยาวๆแน่นอนนะคะ บอกเลยว่าทองอาจจะเทลงกลับไปราคาหน้าเหมืองครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้นะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้ากราฟนะคะสามารถยืนเหนือนะคะ ตรงไหนนี้ตรงนู้นนะคะ ในตัวของยืนเหนือของในราคาของตัว 4060 ได้นะคะ คือประมาณว่าน้องทำแท่งเทียนนะคะ แบบว่ายืนเหนือราคานี้ได้ขึ้นไปค่ะ กราฟมีโอกาสนะคะขึ้นไป ทดสอบที่ 1,300 นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ต้องบอกว่าต้องติดตามข่าวนะคะ ในตัวของปัจจัยของลุงด้วยนะคะ ลุงทรัมป์เอง เพราะว่าตอนนี้นะคะทรัมป์เองนะคะ ก็ได้ดีลนะคะ กับสีจิ้นผิงนะคะ ก็คือว่า เหมือนมีนัยยะสำคัญว่าจีนกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่เขาเล่นเกมกันตอนนี้ค่ะ เหมือนเขาจะเดินเกมกันแบบว่า มันต้องพูดว่ามันเป็นเกมการเงินนะคะว่าเงินอาจจะออกจากทองคำวิ่งไปบิตคอยน์หรือเปล่า ฉะนั้นนะคะต้องติดตามในสัปดาห์หน้าเลยค่ะว่าเงื่อนไขในตัวของสัปดาห์หน้าที่ดูหลายอย่างแล้วนะคะ ทั้งกองทุนเองเขาก็ดูในตัวของภาคการผลิตการเกษตรด้วยนะคะ ของ Non-Farm เองนะคะ น่าจะเป็นวัน เท่าที่ดูจากกราฟนะคะ น่าจะดูจะเป็น Non-Farm นะคะ น่าจะเป็นวันในตัวของวันศุกร์เนาะ ศุกร์ที่ 7 นะคะ แต่เวลายังไม่ออกนะคะ ต้องมาดู confirm เวลากันอีกทีนึงว่าเขาจะ confirm เวลากันเมื่อไหร่ แต่ ADP นะคะ แน่ๆนะคะ ADP ก็คือเป็น มุมมองของในตัวของADP วัน พุธนะคะ ก็ไปดู Non-Farm เล็กกันก่อนแล้วกัน ไปลุ้น Non-Farm เล็กเราก็ค่อยไปดูว่าเขาจะประกาศกันเมื่อไหร่ใน Non-Farm ในสัปดาห์หน้า ฉะนั้นนะคะ สัปดาห์หน้าในส่วนตัวเองนะคะ ถ้ากราฟนะคะ ไม่ผ่านในตัวของ 4045 นะคะ ไม่ทำลายโครงสร้างในตัวของ bull bearish engulfing นะคะ แท่งเทียนนี้นะคะ มีโอกาสลงไปได้ถึงในตัวรับของนี่เลยค่ะ รับนี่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 นะคะ รับสำคัญนี้เลย ฉะนั้นนะคะ เรามาติดตามกันสัปดาห์หน้าดูค่ะดีกว่าค่ะว่ากราฟจะไปมุมมองทางไหน แต่ในส่วนตัวก็มองว่ากราฟในรอบนี้อาจจะเป็นการปรับ พอร์ต เพื่อที่จะลงไปในราคาหน้าเหมืองหรือเปล่านะคะ ต้องบอกว่าราคาหน้าเหมืองกับราคาณปัจจุบันคือมัน overprice พอสมควรนะคะ ทุกคนต้องไปดูด้วยนะคะว่าอย่าพากันแห่แบบว่า เกินไป ฉะนั้นดูตามสถานการณ์ดูตามข่าวด้วยค่ะ ฉะนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวประจำพรุ่งนี้กันดีกว่าสำหรับวันนี้ก็คือส่วนตัวขออนุญาตไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะคะย้ำนะคะว่าเป็นมุมมองส่วนตัวนะคะ ไม่ได้ชี้นำการลงทุนนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ต้องศึกษาให้ดีกับการลงทุนด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยู่ในกลุ่ม VIP นะคะ เรามีสัญญาณการเทรดให้อยู่แล้วนะคะ ก็เป็นแนวโน้มในการเทรดของเราเองนะคะ แล้วก็เรียนรู้การเทรดไปพร้อมด้วยกันค่ะ กับ Nicharas Trading นะคะ LINE NC 142 ค่ะ บ๊ายบาย